ครับ กสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบสอง เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกราบสวัสดี เอฟ ซี ที่ติดตามทาง ช่อง Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งและท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปเข้ามาอุดหนุน เข้ามาติดตามผลงานทางช่องครับพี่น้องครับ สำหรับเช้านี้คลิปนี้ก็มี ควายไทยพื้นบ้าน วัวไทยกลางพื้นบ้าน มาแบ่งพี่น้องเกษตรกร ก้นทุนหน่อย อยากได้ไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์หรืออยากได้ไปหาเลี้ยงเอาฉี่ใส่หน้า ร่องมึงประมาณนี้ครับพี่น้องครับ แล้วก็ทางช่องเรา บริการ จะส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแรกเก็บเงินปลายทางครับพี่น้องครับ นอกเหนือ จากสองร้อยกิโลเมตร ทางช่องนี้ก็สามารถจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศ ว่าแต่มักพูดคุยกันลงโตนะครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดที่ตั้งคอกวัว ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับอ่ะ อันนี้ พ่อมึง อ่า คุ้ยแฉะได้ครับพี่น้องครับ ผมก็ว่ามันแฉะทั้งแม่ทั้งลูกหรอครับแต่ลูกนี่แฉะแท้ครับแม่นี่สูงไม่เกิน อ่า แม่ตีให้เม็ดเนี้ยครับพี่น้องครับ เม็ดเนี้ยขายแบบขั้วเม็ดไทย ขายแบบคุ้ยแคะ นี่ครับ ลูกนี่แฉะแท้ลูกเดือนหนึ่ง เป็นแม่ลูกเมียคุ้ยลูกแรกนะครับ ในราคาหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท นี่ส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรครับพี่น้องครับ อันนี้ขายความแปลก ขายความแฉะด้วยครับพี่น้องครับ ขายความหายากได้ลูกเมียถือฉลกผลไว้ใส่ถุงน่อง มีป่องข้อ ตาตาจำแจมจำเอาเขาสู่แล้วครับพี่น้องครับนี่ครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทส่งบาทนะครับ บันนี้มาเมืองชุดที่สอง เป็นชุดยงขั้ว ขายไรเนื้อนะครับประกอบด้วย ตัวแม่สองตัว ตัวแม่ใหญ่นี่ทับแล้วเอาไปรุ่นเอา เรากะตัวผู้อายุ หกเจ็ดเดือนตัวหนึ่ง ขายอะไรเนี่ยมีตัวตัวล้วนในราคา สามหมื่นบาทส่งพร้อมนะครับ ท่านใด หาไปขุนหาไปเลี้ยง หรือว่าหาไปเป็น แม่พันธุ์ก็ลองพิจารณามึงนะครับ ได้แม่นี่ อ่าเพิ่งได้ลูกมา อ่า สองตัวนี้ครับความสูงอร่อยยี่สิบบวกเนี่ยเป็นกล้วยไทยนะครับ ส่วนแม่สาวนั้นอายุสิบสองเดือนบวก นี่ครับพี่น้องครับ บักเทิกนี่ก็ อายุหกเจ็ดเดือนบักเทิกเป็นลูกตัวนี้อันนี้เป็น อ่าน้องสาว นี่ครับ ขายอะไรเนี่ยแล้วครับ สามหมื่นบาทได้สามตัวตัวแม่สองตัวผู้หนึ่ง อันนี้ขายอะไรเนี่ยแล้วครับชุดที่สองครับผ่านไปครับพี่น้องครับ อ้าวนี่มันมึงชุดที่สาม เป็นงัว แม่ลูกเมีย งัวลูกแรกแม่สูงร้อยสามสิบห้าบวก แม่ มีตำหนิ กระดูกสุดสุดแปะบ่หูแล้วครับพี่น้องครับ กำลังยางไปอยู่ครับ นี่ครับ อ่ะสำหรับวันนี้ ขายในราคาแค่หมื่นสี่พันบาทเลยครับส่งพร้อมครับพี่น้องครับ ส่งฮอดบ้านมาซองก็จังเอาเงินได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตัวแม่เรา ลูกมายังครับพี่เรา นี่ครับ ลูกงามเลยครับนะครับแปะมองไม่เห็นครับพี่น้องครับ เป็นงูเป็นงัวลูกแรกเอา มึงแม่เพิ่นแล้วเดี๋ยวมึงลูกเพิ่น ลูกสาวอยู่สี่เดือนบวกนี่ครับพี่น้องครับ นะครับ ลูกสาวก็ถือว่าอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับพี่น้องครับ สนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้นะครับพี่น้องครับ เอาไอ้ซี่จุงมามั่งนะ เอาจุงมาให้พี่น้องเมืองดาก หมื่นสี่พันนี่ตั้งแต่โค้งแม่ก็สวยแล้วครับพี่น้องครับ เอาไปคุ้นเนื้อก็ได้เอาไปเป็นแม่พันธุ์ก็ได้ แล้วแต่พ่อแม่น้องสิเฮ็ด แต่ว่าทั้งนั้นนั่นนี่เขาบ่เปรียบผู้บริโภคแน่นอนครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดที่ตั้งคอกวัว ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวย้อนมาเมืองคมเปียก อ่าคุ้ยคมนี่ครับพี่น้องครับ แปลกแท้แน่นอนครับ ตัวลูกนี่ แฉะแท้แน่นอนครับ แฉะบ่แม่นว่าแฉะอันจับบ่ได้เด้เป็นคุ้ยเตี้ยนี่ ตัวลูกสิเขาเรียนตัวน้อยหน่อย เป็นหักครับพี่น้องครับ อ่ะฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับคลิปนี้จบไปแต่เพียงเท่านี้ครับกล่าวสวัสดีครับ